โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ที่ตั้งเลขที่ 16 หมู่ 16 ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 บนพื้นที่ 8 ไร่ 1 งาน 86 ตารางวา ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2513 โดยนายเลาจางมู่จาง ใช้งบประมาณของชาวบ้านสำหรับเปิดสอนภาษาจีน พุทธศักราช 2521 ขออนุญาตจัดตั้งโรงเรียนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 โดยสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย พร้อมทั้งแต่งตั้งนายปอนโฮชิน ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก วันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 โรงเรียนได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ให้สอดคล้องกับชื่อหมู่บ้าน ที่ตั้งโรงเรียน และหน่วยงานองค์กรต่างๆ โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา มีลักษณะภูมิประเทศ ตั้งอยู่บนดอยสูงชัน สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,110 เมตร สภาพภูมิอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี มีหมู่บ้านในเขตบริการทั้งหมด 6 หมู่บ้านคือ บ้านห้วยน้ำขุ่น บ้านลอจอ บ้านดอยงาม บ้านพนาเสรี บ้านห้วยชมพู และบ้านใหม่จักคะ สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว มีความหมายดังนี้ สีม่วงหมายถึงสติปัญญา สีขาวหมายถึงความสมบูรณ์ ความบริสุทธิ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา สืบสานวัฒนธรรมชนเผ่า อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ลูกเสือดี มารยาทงาม สามภาษา เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 866 คน เป็นนักเรียนชนเผ่า 100% ประกอบด้วย ชนเผ่าอาข่า ชนเผ่าลาหู่ ชนเผ่าอาเข่อ และชนเผ่าจีนยูนนาน ภายใต้การบริหารงานของนายอุดม บุญทา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธนวัฒน์ ชัยพิสุทธิ์เมธา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุพจน์ หลักเมือง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีจำนวนข้าราชการครู 37 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน และครูอัตราจ้างจำนวน 8 คน โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ได้นำกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ Smile Model เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามเป้าหมายของโรงเรียน ประกอบด้วย S ย่อมาจาก Strategy หมายถึงการจัดการเชิงกลยุทธ์ โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา สืบสานวัฒนธรรมชนเผ่า M ย่อมาจาก Management หมายถึงประสิทธิภาพในการทำงาน การบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล และใช้โรงเรียนเป็นฐาน I ย่อมาจาก Integration หมายถึงการจัดการความรู้ที่บูรณาการเข้ากับบริบทและวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา สืบสานวัฒนธรรมชนเผ่า แบบพหุวัฒนธรรม L ย่อมาจาก Learning หมายถึง เสริมสร้างให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เป็นสังคมแห่งภูมิปัญญา ตระหนักถึงความสำคัญ ความจำเป็นของการเรียนรู้ ที่ทุกคนและทุกภาคส่วนในสังคม มีความใฝ่รู้และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ E ย่อมาจาก Efficiency Effectiveness หมายถึง ผลงานที่โปร่งใสเชื่อถือได้ โดยมุ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อมุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ และผู้บริหารคุณภาพ โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ตั้งอยู่ในตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย เป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในด้านการเรียนการสอนและการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่มานานหลายสิบปี แต่ท่ามกลางความสำเร็จเหล่านี้ โรงเรียนก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งสร้างความเสียหายในบริเวณห้องเรียน ห้องลูกเสือ โรงน้ำดื่ม ห้องรับรอง และเกิดดินโคลนไหลมาทับถมบริเวณสนามฟุตซอล ทำให้เกิดความยากลำบากต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ต่างๆภายในโรงเรียน เนื่องจากพื้นที่ตั้งของโรงเรียนมีลักษณะเป็นเสมือนแก้มลิง ในการรองรับน้ำซึ่งมาจากภูเขาสูง ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเมื่อเกิดฝนตกหนักๆ โดยเฉลี่ยแล้วต่อปี เกิดปัญหาน้ำท่วมบริเวณโรงเรียนมากกว่า 10 ครั้งต่อปี ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากต่อโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เขาสูงเสียดฟ้าไม่เคยหวั่น จะฝ่าฟันเพื่อการศึกษา ศิษย์นำคุณอบอุ่นใจในธารา ท่ามกลางแผ่นฟ้าป่าพงปี